สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะคะว่าเป็นหยังแขนงเตยจั่งบ่ยอมโตนะคะ ปล่อยไว้หลายเดือนแล้วเพิ่นก็บ่ยอมใหญ่นี่ค่ะ แม่นใหญ่ขึ้นก็บ่งามค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่รู้วิธีที่จะดูแลรักษาเพิ่นต่อไป ครูหนูเพียรสรุปสาเหตุมาให้ท่านผู้ชมแล้ว มีทั้งหมด 4 สาเหตุนะคะ พร้อมวิธีแก้ไขค่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะ สาเหตุที่ 1ก็เป็นเพราะว่าแขนงเตยมันหลายเกินไปค่ะท่านผู้ชม มันหลายเกินไปแล้วมันก็จะเป็นภาระให้ต้นแม่นะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ต้นแม่ต้นเดียวต้องเลี้ยงลูกหลายหลายแขนงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะลดภาระของต้นแม่ลง โดยการให้ต้นลูกหรือต้นแขนง เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ให้เขามีรากเป็นของตัวเอง บ่ให้มาเพิงพาอาศัยแม่อย่างเดียวนะคะ เฮาก็จะแกะลูกเล็กเด็กแดงของเพิ่นออกมาจากต้นแม่ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะ แกะออกมาแล้วเอาไปชำน้ำก่อนนะคะ แม้ว่าเขาจะมีรากอากาศมีรากฝอยบางเล็กน้อยนะคะเฮาก็เอาไปชำน้ำก่อน เพื่อให้ได้รากปริมาณหลายขึ้น การมีรากที่หลายขึ้นจะเฮ็ดให้เขาสามารถหาอาหารได้ดี และก็เจริญเติบโตเร็วนะคะ ส่วนต้นตอถ้าเฮาเอาออกหมดแล้วนี่นะคะ ต้นตอเขาก็สามารถที่จะแตกแขนงใหม่ได้อีกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เขาก็พยายามเลี้ยงตัวเอง ต้นตอต้นนี้ก็จะผลิตแขนงเล็กๆน้อยๆให้เฮาต่อไปได้อีกค่ะ แกะออกไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมจนหมดนะคะ จนหมดเลย ทยอยแกะออกไปค่ะ ค่อยทยอยเอาไปชำค่อยทยอยปลูกค่ะท่านผู้ชม หรือถ้าท่านผู้ชมพร้อมที่จะชำทั้งหมดนะก็แกะไปทั้งหมดต้นนี้เลยนะคะ สาเหตุประการที่ 2ที่เฮ็ดให้แขนงเตยบ่ยอมใหญ่ก็คือ เขายังติดอยู่กับต้นแม่แล้วก็ต้นแม่เขาก็ยังบ่ได้ถูกตัดค่ะท่านผู้ชม อันนี้ครูหนูเพียรตัดไปแล้วในส่วนปลายของต้นแม่นะคะ ถ้าเราอยากให้แขนงเตยเขาเจริญเติบโตเราจะต้องตัดต้นแม่ออกทั้งหมดเลยนะคะ และขณะเดียวกันเราก็ตัดต้นแขนงนี่ออกไปนำ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้นี่สภาพแวดล้อมของกระถางนี้นี่ก็เขาจะเต็มไปด้วยรากของต้นแม่นะคะ มันบ่เหมาะที่จะเลี้ยงแขนงให้เจริญเติบโตได้ค่ะ คือมันบ่สมดุลกันนะ อาหารมีน้อยดินมีน้อย รากของเตยมีหลายค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไว้นี่อนาคตเขาบ่ดีแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องเอาออกทั้งแขนงนำ แขนงเอาออกหมดเลย และต้นแม่ก็เอาออกหมดเลยนะคะ ขณะที่เราเอาต้นแม่ออกนี่เราก็ยังหวังอยู่ว่าเขาจะเกิดลูกเล็กเด็กแดงออกมาอีกนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เหลือต้นตอไว้แบบนี้นะคะ ตัดออกเป็นท่อนแบบนี้แล้วเอาไปชำได้ค่ะท่านผู้ชมคะ คือกันกับยอด นี่ค่ะ ตัดแล้วก็ให้เหลือต้นตอไว้แบบนี้ ประมาณบ่ถึงคืบค่ะ เฮาก็จะได้ต้นตอที่เป็นท่อนแบบนี้นะคะ รากที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นรากอากาศนะคะ เขาจะบ่สามารถหาอาหารได้ค่ะ ส่วนแขนงที่เหลือเฮาก็แกะค่ะท่านผู้ชมแกะออกนี่ค่ะ การแกะกับการตัดนี่ให้ผลต่างกันนะคะ การแกะนี่เฮาจะได้ตาของเขานะคะ ออกมาแบบสมบูรณ์เลยนะคะ ตาเขามุดอยู่ในลำต้นส่ำใดเฮาบ่ฮู้เนาะ แต่ถ้าเฮาแกะเขาก็จะมานำกันเลยค่ะ ถ้าเฮาตัดนี่เฮาจะบ่ได้ตา ตาตรงนี้นะคะนี่ มันจะเป็นพื้นฐานให้กับชีวิตใหม่เขาได้นะคะ ตาที่ก่อให้เกิดแขนงเตยนี่ค่ะสำคัญเนาะต้องเอาออกมานำ แกะออกมาหมดเลย แฮ่งปลูกแฮ่งได้หลายไปหน้าค่ะท่านผู้ชม นอกจากว่าจะแกะบ่ได้เด้อเฮาก็จั่งตัดนะคะ ตัดให้ชิดที่สุด เฮาก็จะได้กระถางที่เป็นต้นตอแบบนี้ เฮาก็เอาไปตั้งไว้ในแดด ใต้ร่มไม้แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่โปร่งนะคะ แสงเข้าหลาย แสงเข้าในปริมาณหลาย แต่บ่แม่นแบบแดดเปรี้ยงๆนะคะ แล้วก็ตั้งลงในน้ำ เขาจะแตกแขนงได้ดีค่ะท่านผู้ชม ตามคลิปก่อนที่เว้าไว้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เอาไปปลูกต่อได้เลย อันนี้ก็คือต้นตอ อันนี้คือแขนง ที่เฮาจะเอาไปชำน้ำนะคะ ก่อนจะนำไปชำน้ำตัดใบออกก่อนนะคะ กรณีแบบนี้ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ เอาไว้มันก็บ่งามอยู่แล้วแหละ มันเฟื่อยแล้ว นี่ค่ะ สาเหตุที่3ที่เฮ็ดให้แขนงเตยบ่ใหญ่ก็คือ แขนงเตยอยู่สูงเกินไปนะคะ อยู่สูงจากพื้นดินเกินไป เฮ็ดให้รากของเขานะคะบ่สามารถที่จะยั่งลงดินได้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ค่ะ แม้ว่าจะพยายามยั่งรากอากาศลงไปหาดิน แต่เขาก็จะลงไปบ่ถึงนะคะ เพราะว่าอยู่ห่างแห้ง แบบนี้ ปลูกไว้โดนปานใดก็บ่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าเขาอยู่สูงจากดินเกินไปในที่สุด ใหญ่ไปใหญ่ไปเขาก็จะล้มลงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ก็กลายเป็นเตยที่ห้อยอยู่นะคะ เป็นเตยที่ห้อยอยู่บน ลำต้นนะคะ และถ้ายิ่งมีหลายก็ยิ่งเป็นภาระให้แก่ ต้นแม่ของเขาได้นำนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงปานใดก็บ่โตค่ะท่านผู้ชม วิธีการแก้ไขก็คือ อันนี้ใหญ่แล้วคงจะแกะบ่ได้ นะคะ ก็คือเอาเขาออกไปนะคะ เพื่อไปสร้างชีวิตใหม่ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะ เอาออกไปเลย เอาไปให้ช่ำน้ำให้เขาสร้างรากเป็นของตัวเอง บ่ให้มาห้อยโหนอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าแกะบ่ได้ก็ตัดนะคะท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขาอาจจะ เกาะติดกับแม่เขาอยู่ มันดนแล้วอะเนาะ มันก็จะผูกพันกันหลายนะคะ นี่นะคะ มันใหญ่แล้ว แกะบ่ได้ก็ตัดค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ลักษณะของ ยอดเตยที่ห้อยโหนอยู่บน ต้นแม่ที่สูงๆแบบนี้นี่ เขาก็บ่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เฮาแกะออกมาเลย ตัดออกมาเลย แล้วก็ต้นตอนี่เฮาก็ตัดลงไปอีกค่ะ เพื่อป้องกันบ่ให้เกิดเหตุซ้ำนะคะ ก็คือ ตัดออกไป นี่ค่ะ ให้มันเตี้ยลงเวลาเกิดลูกเล็กเด็กแดงขึ้นมานี่ เขาก็จะได้บ่ห้อยโหนอยู่แบบนี้นะคะ ต้นตอนี่เฮาก็ดูแลต่อไปค่ะท่านผู้ชม แล้วเขาก็จะให้ลูกเล็กเด็กแดงออกมาได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ ตัดออกไปนะคะ ถ้ามันใหญ่หลายแบบนี้นี่แกะบ่ได้ดอก มีวิธีเดียวคือตัดออกไปบ่ให้เป็นภาระของต้นแม่นะคะ หลักการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือให้ต้นแม่มีภาระให้น้อยที่สุดนะคะ นี่ค่ะ พอเราตัดออกแล้ว ต้นตอเขาก็จะโล่งละทีนี้ ภาระน้อยลงแล้วเขาก็จะผลิตลูกเล็กเด็กแดงแขนงออกมาอีกมากมายเลยค่ะ ดูแลต้นตอต่อไปนะคะ สาเหตุที่ 4 ที่เฮ็ดให้แขนงเตยบ่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ ก็คือเพิ่นยังพึ่งพาอาศัยต้นแม่อยู่นะคะ แม้ว่าจะมีแค่3แขนง การอาศัยต้นแม่เฮ็ดให้การหาอาหารได้บ่หลายค่ะ เฮาตัดต้นแม่ออกเลยค่ะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่ชิดดินอยู่นะคะ ตัดถิ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะส่งเสริมการดำรงชีวิต ด้วยตนเองนะคะ หาอาหารด้วยตนเองล่ะที่นี่ โดยการใส่ดินที่ปรุงดีแล้วลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ดินให้ท่วมรากอากาศของเพิ่นนะคะ พอดีว่ากระถางเราก็มีพื้นที่อยู่ค่ะ ถ้าเราเฮ็ดวิธีนี้นี่ เตยกอนี่จะใหญ่แบบใหญ่ขึ้นเร็วกว่าเก่านะคะ จะงามนำ เพราะว่ามันได้ดินใหม่ที่เราปรุงดีแล้ว นี่ค่ะ ค่ะ เราสิมาสรุปไว้ท้ายคลิปนะคะว่า เป็นหยังแขนงเตยจั่งบ่ยอมใหญ่ ทำไมแขนงเตยไม่ยอมโตนะคะ ก็มีสาเหตุอยู่ทั้งหมด 4 ประการนะคะ พร้อมกับวิธีแก้ไขค่ะ สาเหตุประการที่ 1 ก็เพราะว่าแขนงเตยเขาหลายเกินไป เป็นภาระให้แม่ เป็นภาระให้ต้นแม่ วิธีแก้ของเราก็คือ จะต้องเอาแขนงเตยแยกออกไป เพื่อให้เขาไปสร้างชีวิตใหม่ของเขาโดยการเอาไปชำน้ำนะคะ สาเหตุประการที่ 2 ที่แขนงเตยเพิ่นบ่ใหญ่ เพราะว่าในกระถางเดียวกันมีเทิงต้นแม่มีเทิงต้นลูกแย่งอาหารกัน เพราะฉะนั้นเราก็แยกทั้งแม่ทั้งลูกออกจากกันเอาไปชำน้ำเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ สาเหตุประการที่ 3 ก็คือ เพิ่นเกิดอยู่บนต้นตอที่สูงเกินไปนะคะ บ่สามารถที่จะหยั่งรากอากาศลงมาให้ถึงดินได้ บ่สามารถสิใหญ่ได้นะคะ วิธีแก้ไขก็หลักการเดิมนะคะ ก็คือ ให้แขนงที่เพิ่นอยู่สูง ตัดออกไป แกะออกไป เอาไปชำน้ำเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่คือกันนะคะ สาเหตุประการที่ 4 ที่เฮ็ดให้แขนงเตยบ่เจริญเติบโตก็คือ เขายังอาศัยต้นแม่อยู่นะคะ แม้ว่าจะมีจำนวนน้อย แต่การเจริญเติบโตก็ยังบ่สมบูรณ์เท่าที่ควร วิธีแก้ก็คือ ถ้าเขาอยู่ชิดติดดินแล้วนะคะ เราก็ตัดต้นแม่ออกถิ่มไปค่ะ เหลือไว้แต่แขนง แล้วเราก็ให้แขนงนี้เจริญเติบโตต่อไปได้ โดยการใส่ดินที่ปรุงดีแล้วมาถมโคนของเขาเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์และเจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการขยายพันธุ์เตย และก็ต้องการปลูกเตยให้ได้งามๆนะคะ แก้ปัญหาแขนงเตยไม่ยอมโตได้นะคะ ครูหนูเพียรก็ได้สรุปไว้ให้แล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชมเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆจากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียรอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ